สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงๆพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ หลายคนขนาดแล้วผู้ซอยนี่
สบายดีพี่น้อง
น้องเนื้อให้กับขากผู้ยกปีบก็ขึ้นอีก เยี่ยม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 
ยอด
สุดยอดเลย
แพ็คขนม
แพ็คขนมโอ้มีน้อยก็เห็ดเป็นด้วย โอ้
แพ็คไว้
เลี้ยงข้าวสารบ่เสียข้าวซุปได้นี่เนาะ
แจกไว้แจก เขาเจ้ากิน
ไว้ให้ เราก็จะมาโม
เขาเจ้าได้หยัง
ผู้เฒ่า บักแสบน้อยมันก็แพ็คเป็นเนาะ
โอ้เถอะมาเห็ด
ผู้นั้นลูดปืดมาเห็ด
เทนก็เป็นได้เทน
อะไรใครเป็นบ่
เออให้เทนหายใจสูง
โอ้
โอ้ละเอียดได้เลย
จ่ายมาอย่าเต้นกินได้มั้ย
ให้เทนในถุงนึง
อย่าเต้นเด้อ สาธุขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ เอ้ยเก่ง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  โอ้ พอพอเอาถุงเดียวพอ
เอาไว้คือเก่า
เอาไว้คือเก่า
ลงไว้คือเก่า
เก็บใส่
มันจะมาให้ซองถุงผู้ได้ค่ะ
มากับไป
กะเพราไอ้ดอกแม่
เออคือลมมาอีกแล้วเนาะหนาวอีกแล้วขั้นค่ำแล้วหนาวมาเลย เศร้าแล้ว เฮ้ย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 
ขึ้นเหยียบอย่างเดียว
พูดไปเลยกำลังอย่างเดียว
ไป
ปีนอย่างเดียว
ขึ้นเหยียบอย่างเดียว
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องจ๋า
มองไปเนื้อที่ขักลีแล้ว ขึ้นเหยียบอย่างเดียว
ไอติมนั่นแจกตอนเช้าบ่วันที่ 4บ่
แจกไปหมดแล้ว
เออเอาไว้ห้ามกิน
ผู้ใดมาก็ได้กินเด้อมากินไอติมเด้อ
ไอ้บ่ได้มาก็มากินไอติมเด้อพี่น้องมื้องานบุญเนาะวันที่ 4ขอบคุณคุณยายทางฝั่งไทยหลายๆเด้อที่
หลายเด้อ
อยู่ดีมีแฮง หนึ่งถังถังละ 3,000 บาทเนาะ
ได้หลายเติบ
เต็มถังแล้ว
ตักเกิดเนาะ
เบิดมื้อ ตักแต่เช้าฮอดค่ำโลดจนเลิกงานบ่ ขอให้คุณยายอายุมั่นขวัญยืนเนาะเจ้าภาพ ไอติม
ไม่แซ่บไม่กินอันนี้
เฮ็ด เก็บนี่นะนี่เก็บลงอันนี้แล้ว เก็บลง
วันที่ 4หนึ่งถังเนาะวันที่ 5บุญบ้านที่สว่างสามถัง ไอติม เลิศไหม
บรรยากาศหนาวๆนั่น
บรรยากาศนี่กับสิบคอย
ค่อย
เดี๋ยวก่อน
หาฮ้อนๆน่ะเขาเดียวก็จะหุ่มเลยแหละบุ่มบุ่มโอ้ย
บุญ
โอ้มาเห็น
เอ้ยมอเนื้อคือมาเก่งแท้นะพี่น้องเอ้ย
เท่นี่ก็
เก็บมาอีกเก็บมาอีก เก็บมาอีก
เอาแล้วหมูแดงนะ
เอาแล้วพี่หน่อยมันได้ไม่เดียวเลย พี่แม่มัน
เมื่อแรกฮะจะไปห้าปฏิจักจันเด้อพ่อใหญ่อ๋อยเด้อ
เออ
เฮาจองนะบาทนี้จักจันเนาะ แพ็คขนมมาเห็ดของสำรวย มืองานบุญ
ดับเลยมันดึงดีเจ๊กระไพ่ได้ร้อย
ให้น้องจับหน่อยก็ให้ว่ากัน
ให้น้องจับเลยลูก
เอาเห็ดเองมาเทลงเลยหน้าเห็นบ่
เก่ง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 จังเลยเว้ย
โอ้มาใช้การใช้งานได้เด้อ
เอาไว้วันนี้เอาป้าไว้จานน่ะ
ใช้มาอย่าเต้นอีกกระทงหนึ่งแล้ว
ได้
เต้นคออีกแล้ว อย่าเต้นแล้ว
ย่อไปย่อไป
เอาไปจานนะอย่าเล่น
ใช้อย่าเต้นมันจะเทไปคืนแล้วโอ้เอ้ยบักคำเนี่ย
จับพวงพี่ใหญ่
อืม
เอาไปไหวแล้ว ไปไหวแล้วกินโลด
หาไปไป
ไปกินเลย
ไปสิมาแมลง
ลอยลอยมา
เออเตี้ยไปเตี้ย ไปสิออกแล้ว
ไปกินเลย กินเลย
ฟังเลขออกก่อนอย่างเมื่อ
ซิมเนี่ยบ่ต้องมือนั้นยังว่าสิซิมนี่ยังว่า
เอา พอแล้วเอาออกจากแป้นเอาออก
มือน่ะสี่ปิด มืองานน่ะเบิดเปรียบใหญ่ ดีโดสามแก๊ส บ่พอกัน คนดีรอ
อ่ะปิดไว้ไปเลย
คนมาซอยงานก็จะบอกว่า ถ้าคนเยอะขนาดนี้ขั้นต่ำได้เป็นแสน ว่าแม่นเด้อพี่น้องจ้าได้ประมาณหมื่นหน่อย
เนื้อกองบุญนะ
ๆเออ
บ้านเฮาเขาเจ้าก็มู่บ่ได้หลายเนาะ
ปวน5,000 5,000กับ10 บาทเนาะ
ผู้ละ5,000ผู้ละ10
20,000กับ30 บาทพี่น้องจ้าเนาะ
มันบ่คือทางไทยแบบเป็นร้อยเป็นร้อย
แมน
แสนแสนนะเนาะมัน
กันฝั่งไทยนี่ก็จะว่าหัวละลาย
แม่น ใบแสนน่ะมันแค่100 กว่าบาทเอง
อืม
โอ้มันสิกวดเลยเด้อบาทนี่เด้อ
อ่ะกวนเพื่อนกวนเพื่อนนะเร็ว
เอาดูน้องกดเทือนให้เบิ่งดูน่าน่ากดเทือนฮะกดเทือนบ่ได้มันเปื้อนนะกดกด
กวดกวดกวด
ตัวเร็ว
ที่เขานั่นก็ได้ครบแล้วเนาะใส่จังหันนั่นเด้ใส่เพน
ยังเอาไปนะมา
เอ้ยห้องหญ้า น้องเนื้อให้หญ้าเทนสิป้าไปคืนบ่นี่ เอามา กวาดบ้านกวาดบ้านกวาดบ้านมาครับกวาดไหม
บ้านกวนเพื่อน
โอ้
เอาเก็บมานี่
เก็บเก็บไปเร็วเก็บไปเร็ว ได้ยังกินแรงป่ะนี่บ่สุเจ้านี่เหรอ
ไก่เด้อ ไก่มาต้มมาแกง
แกงไก่เฮ้ยแกงไก่สิมากินข้าวแรงนะมื้อนี้นะจงไว้ให้กินหน่อยเด้อ
แกงไก่
เอามีดมาดู
ไฟตู้หัวบัวแหละ
แกงไก่ แกงเห็ดบ่จ๊ะ
เฮ็ดทางผ่านนะ
เห็ดยังมีขาวบ่
แกงไก่เลยนะสดน้ำ พอมีแห้ง แสงจะเป็นกระสิตก หน่อไม้เนี่ยมันจะไม่ยังคือบ่ออกหน่อเนาะ บ้านน้องเฮามันยังออกหน่อเดียวนะ กอเดียวน่ะออกหน่อ
ออกนอกเลยของเจ้านะ
ข้างของน้ำออกแล้วได้จนนะขึ้นคะแนงนะ
มีผลิต
หัวกันได้นี่ หัวกันได้นี่บ่ไล่แล้วบ่นี่
ถ้าหลังดื้อนะจ๊ะ
เออ มันส่วนเมื่อบ้านแล้ว ฮะ ทานยังเหลืออยู่
ให้เป็นน้ำเขาเลยเอ้ยเป็นน้ำใส่ให้เลย
ไปน่าจะให้
เอาน่ะไปหาเอา วีมาบัดพบให้เอาวีนะ
เอาเปิดน้ำให้
แล้วจังโมงเลยดิ5 โมงเท่าไหร่ เดี๋ยวละหนึ่งไอ้ เรารุ่นข่าวดีบ่
รุ่นข่าวดียัง3 นาที เอามาปะลุง
อิ๊ว ตะเวนกำลังสิตกดิน คิดฮอดพ่อใหญ่เนาะพี่อ้ายพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวนำกันกับพ่อน้องเท็นให้แถวนี้แหละ
เอาไหนต่อย ชาวบ้านนี่นะ อึดผักเรื่องแดงของนี่เนาะ
ตะเวนกำลังสิตกดิน เป็ดซุเพิ่นก็มีแต่ตัวจ่อยๆซะ ปลาซุเพิ่น แล้วเกี่ยวข้าวกับน้องเขย ปลาจีนบ่ แสงตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้องป้องปายเนาะ เฮาก็สิได้เมือแล้วบัดนี้ มื้อแลงน้องเท็นออกมานอนใหม่อีกเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ก็สบายดี สบายดี